ในวันที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในอก หรือความคิดที่บอกว่าไม่ไหวแล้ว ขอให้คุณจำไว้ว่า แค่คุณยังหายใจอยู่ ก็เป็นสัญญาณที่ดีมากพอแล้ว ชีวิตไม่เคยสัญญาว่าทุกอย่างจะง่าย แต่การที่คุณยังมีลมหายใจคือโอกาส โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ โอกาสในการรักตัวเองอีกครั้ง โอกาสในการเจอสิ่งดีๆ ที่ยังรอคุณอยู่ข้างหน้า เราอาจเคยผ่านวันที่เหมือนแสงสว่างดับมืดไปหมด หัวใจเหมือนถูกทิ้งไว้ในพายุที่ไม่มีทางออก แต่น่าแปลก เพราะแม้จะมีวันที่แย่เพียงใด เราก็ยังรอดผ่านมาได้เสมอ และคุณก็ทำได้อีกครั้งในวันนี้ บางครั้ง เราคาดหวังว่าเรื่องดีๆ ต้องยิ่งใหญ่ ต้องเปลี่ยนโลก ต้องแก้ปัญหาทุกอย่างได้ในทันที แต่ความจริงคือ เรื่องดีๆ อาจมาในรูปแบบของรอยยิ้มเล็กๆ จากคนแปลกหน้า เสียงเพลงที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง หรือแค่ความสงบสงบในใจช่วงสั้นๆ ที่คุณไม่รู้สึกเจ็บปวด อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ เพราะบางทีปาฏิหาริย์ก็แฝงตัวอยู่ในรายละเอียดเล็กที่สุดของวันธรรมดา หากวันนี้ยังไม่มีแสงสว่างให้เห็น ขอแค่คุณอย่าเพิ่งดับแสงเล็กๆ ในตัวเอง แค่คุณยังหายใจอยู่ ยังมีหวัง ยังมีโอกาส ยังมีเรื่องดีๆ ที่อาจโผล่มาเมื่อคุณไม่ทันตั้งตัว และจงจำไว้เสมอ ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะมีคุณค่า แค่คุณยังอยู่ก็มีค่ามากพอแล้ว คุณอาจจะไม่เห็นปลายทาง แต่นั่นไม่ได้แปลว่าไม่มีเส้นทาง เพราะทุกลมหายใจคือการยืนยันว่ายังมีความเป็นไปได้อยู่เสมอ ดังนั้น ขอให้คุณยังหายใจต่อไปเพื่อวันที่ดีที่กำลังจะมา